30 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์นี้บ้านเราอากาศจะอุ่นขึ้นนะคะและปัญหาฝุ่นจะกลับมาค่ะหลังจากนั้น 4-6 กุมภาพันธ์ลมหนาวจะแผ่ลงมาอีกรอบอากาศจะเย็นลงเล็กน้อยค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ 29 มกราคมถึง 3 กุมภาพันธ์นี้ยังคงมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบนแต่ว่ามวลอากาศเย็นนี้ค่อยๆอ่อนกำลังลงแล้วค่ะอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นและมีหมอกในตอนเช้าลมเริ่มมีทิศทางแปรปรวนโดยมีลมทิศใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกในบางเวลานะคะจากนั้น 4-6 กุมภาพันธ์กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีมวลอากาศเย็นแผ่เสริมลงมาค่ะก็จะส่งผลทำให้ลมหนาวนั้นพัดแรงขึ้นสถานการณ์ฝุ่นสะสมจะค่อยๆน้อยลงอุณหภูมิลดลงในหลายพื้นที่ส่วนภาคใต้ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นได้นะคะแต่ว่าเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง และหลังจากนั้นค่ะช่วงวันที่ 7-12 กุมภาพันธ์ช่วงนี้เป็นช่วงที่สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงนะคะยังมีมวลอากาศเย็นแผ่เสริมเป็นระยะระยะ